งอนเจ้าละใครได้โกโปร ห้ามกระชากโต๊ะเชียวนะเฮ้ย ไลฟ์สดนะ โอ้ย ผมไม่ตีนกู หมุนก็ไม่หมุนตามเนาะ โอ้ยหัวไม่ตีน โอ้ยอย่างมาหมวนแต่เว้ย แม่ได้เปรียบดีจริงๆ พอเจ้าละใครได้กล้องโกโปร
รอรอสักครั้งนะครับเนาะการ
ใครได้อยู่
ขบวน องค์กฐินเสเขาจะได้แห่แวด
สะดุดสะดุด
พระวิหารสามรอบนะครับ
นี่ฮะ
หลังจากนั้นเขาก็จะได้เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
องค์พระกฐินขึ้นไปสู่ที่พระวิหารนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์
กล้องสะดุด กล้องสะดุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หลังจาก เอาองค์พระกฐินขึ้นสู่บนวิหารเสร็จแล้วเขาจะมีการฟ้อนโชว์ ฟ้อนโชว์ต้อนรับ องค์พระกฐินนะครับ ครับการการเผชิญชัยชนะได้ยินเสียงแล้วมาเป็นของในการนำ
ห้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ รวมเพศหนึ่งสองสามสี่
การเผชิญชนะ ได้ยินเสียงแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์จากเจริญพร
เป็นของในการนำ
จบ
งานเทศกาลแถวบ้านกูเอง